มวามนัคชาติสองหนึ่งตายพี่เบลถามเรื่องน่ารักร้องเพลงพอมีการรีรีไม่ไม่ไม่มีการรีรีโพสแบบว่าผู้สาวขัดล้ออะไรอย่างเงี้ยในในไอจีไม่ได้จม่สู้หลายคนจับโยงนิดหน่อยจับโยงเรื่องหนุไปร้องเพลงในอีเวนต์มาก่อนกอ๋อเหมือนมีคนเอาคลิปเก่าของเบลมาโพสอีก็มาจับกันเึ่งก็ไปเชื่อมกับเรื่องที่มัน เอาทีละเรื่องอถ้าเป็นเพลงล่าสุดคือเป็นเป็นอีเวนท์ที่ไปมาล่าสุดเนี่ยละค่ะซึ่งเขาว่ารีเควสตเพลงสนุกๆซึ่งเพลงในสต็อกก็คือมีเพลงนี้แล้วก็เพลงนี้เหมือนจะไม่โดนหรืคดีก็เลยก็เลยมาเป็นเพลงนี้ค่ะใช่ใช่ส่วนส่วนเพลงอื่นๆก็ก็ก็เห็นอยู่ค่ะก็มีแบบมารีโพสตอนตอนที่เบลมันคนเขาเอาคลิปเก่าารีโพสแล้วบางคนก็เข้าใจผิดแปว่าเอ้ย เป็<ค>นงาน <โด S 1> ใหม่หมที่เบลมาร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นลองตกใจไหมหรือยัง <c oughs> ไม,ไม <c oughs> เบลว่าก็คงจะเป็นเรื่องปกติละมังคะเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ตัวเบลเองไม่ได้อะไร <c oughs> อย่างนั้นเบลที่ถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปหลายคนคน่อนข้างไปหวงภาพจิตใจเราเรื่องได้รับกำลังใจตรงนี้ยังไงบ้างคนที่เข้ามาเม้นูเนี้อะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วค่ะก็เบลมีความสุขดีกับปัจจุบันค่ะมีเครียดหรือมีอะไรไหม เพราะกเพราะมันก็มีหลายอย่างที่คนรู้สึกว่าทำได้ในตรงนั้นนู่นมีนั่นอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องเออกับเรื่องราวที่ผ่านมากับอดีตก็สาหรับเบลนะคะเบลคิดว่าทุกคนคงมีวิธีการดําเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่สําหรับเบลเบลรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่ในยะสําคัญกับเบลอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเบลก็อยากจะโฟกัสกับปัจจุบันของเบลมากกว่าแล้วก็อยากมีความสุขในการใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกแล้วค่ะก็เบลโฟกัสกับปัจจุบันดีกว่าอแต่ว่าตอนนี้คือใจเบลก็คือร้อเปอร์เซ็นเต็มแล้วใช่ไหมคะเบลโอเคค่ะเบลโอเคเป็นมีความสุขดีค่ะใจเยอะถึงขั้นยอดคอโรไอซีเพิ่มขึ้นเยอะมาก๋อก็ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าจะบอกจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแหละค่ะเพราะว่าคือเรื่องทั้งหมดอ่ะคืออย่างที่เบลบอกมันมันเขาเรียกว่าอะไรเดียเบลไม่อยากให้มาโฟกัสที่ตัวเบลสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากแบบ ไม่อยากไม่อยากเป็นจุดสนใจไม่อยากให้โฟกัสเบลเพราะว่าคือเบลก็โอเคกับปัจจุบันนี้แล้วก็น้องมันก็ต้องแบบนูฟออนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนสนใจในเรื่องของเบลมากกว่า ที่อยากขอบคุณกำลังใจยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนกลัวจะแบบว่าตัวเอไม่ขึ้นหัวหัวมากแค่เราโพสต์แค่เราโพสต์แรกทุกคนก็จับเป็นประเด็นแล้วว่าเบลขึ้นไหวแล้วแค่ไปทำบุญคนรู้สึกว่าอะไรอย่างนี้เราอยากจะบอกยังไงกับคุณที่เขาให้กำลังใจเราอยู่ก็ขอบคุณละกันค่ะน้อมรับละกันนะคะแต่ว่าทุกๆอย่างที่โพส์ไปไม่ได้มีนัยยะอะไรทั้งสิ้นก็คือใช้ชีวิตกับปัจจุบันนี้ละค่ะ เบลก็เพิ่งไปมานะที่จริงค่ะเมื่อในข่าวมันบอกว่าเขาไปจ้างร้านหนึ่งเดียวก็ไม่ไปพี่พลอยยังไงคะอยากหน้าที่จริงเลยรับค่ะรักนะคะรับค่ะไปได้ค่ะรักเดิมไักม่ปฏิเสธใช่ไหมไม่ปฏิเสธค่ะเพราะออกงานปกติรับงานปกติใช่รับงานทำงานปกติเลยไม่มีแนเซลยค่ะไม่มีแันเซ้นเลยเบลพูดถึงคำว่า move on ของเบลนิดนึงค่ะ move on ความหมายของเบลตอนนี้คือเหมือนเขาว่า move on ที่จะแบบสามารถมี รักใหม่ได้แล้วหรือมุฟออนในการใช้ชีวิตนะลูกคือสําหรับตัวเบลมันก็คือปัจจุบันแหละมันก็แบบทําปัจจุบันให้มีความสุขทําอะไรแล้วมีความสุขก็แบจจบก็ทําก็อยู่ตรงน้นอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าหนุ่มคนใหม่ตอนนี้แบบมา,มาขายอะไรยังไงมาจีบมาแบบดิวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยพร้อมไหมคะก็ถ้าโอเคถ้าแบบคุยละคลิกหรือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย<ค>ก็โอเคยอ้ม<ณ>ข้างบญกับดีก้องทา<พ>้ทาบ คนก็เลยจับไปเลยว่าเอออ๋อคือคือความจริงอ่ะเบลช่วงวันพราที่ผ่านมาที่เป็นวันหยุดยาวเบลได้ไปทําบุญที่เขาใหญ่แล้วพอเบลกลับมาเบลก็แบบเออลงรูปปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบช่วงใกล้ๆกับที่น้องไปน้องไปทีหลังไงก็เลยมาถามไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไปพร้อมกันใช่น้องก็เลยมาถามว่าแบบเออไปถวายเทียนที่ไหนดีเพราะว่าที่ที่ไปคนเยอะเบลก็เลยแนะนะแต่จริงๆเราไม่มีอะไร ไม่มีค่ะพี่ถามเหมือนชาวบ้านเลยตอนนี้มุมมองความรักก็เป็นยังไงบ้างชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านหนึ่งอะมุมมองความรักตอนนี้ก็มองเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงโคกัสยังไงหรือว่ากับคนที่เข้ามาหรือว่าเราอยากอะไรอืกก็เบลก็ยังมองเรื่องความรักเป็นเรื่องสวยงามอยู่แหละคือถ้ามีความรักและเป็นกำลังใจที่ดีให้กันก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความรักที่ดีมันก็ดีนะมันต้องไขว่ฟ้าไหมหรือมันต้องไม่เราสวยอยาไปไม่ต้องอย่าไปหาต้องอย่าไปรู้สึกแบบอยากมีถ้ามันอยากมันจะยิ่งถากออกไปค่ะเดี๋ยวเขาจะผักหลายคนมาเองหลายคนมองว่ารอผักเขาว่หลายคนมองว่าทุกวันนี้ผูกกระไดเราจะไม่ให้เพราะว่าถ้าเราสวย อ่าไหนๆน้องอิงร้องเพลงประกอบหนักเรื่องนี้นะคะอขอยอืมคำน้องอิงมาว่า,าการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญทั่วทั่วที่พอนอนก่อนอย่างเงี้เหรอคะพักผ่อนก่อนหรอใช่เพราะว่าแบบเออมันแน่นมากๆเลยค่ะตอนเนี้ยพี่เบลแล้อ,อย่างงี้พี่เบลจะมีความกังวลไหมคะสมมติต้องไปไหนกับเพื่อนผู้ชายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคน้วคนจะจับกันแล้วเบลว่าเบลก็ใช้ชีวิตตามปกติแล่ะค่ะก็แบบเหมือนทำทุกอย่างตามปกติอ่ะ ถ้าคุณไหนใช e ่เดี๋ยวเบลออกบอกเองเนาะไม pas, ่ปิดใช่ไม่ปิดค่ะจิดได้เนอะปิดได้ได้แต่ไม่มีเวลาผู้ชายผู้ชายกับการนอนแล้วก็เงินเรื่องอะไรดิครื่เรื่องนอนเรื่องนอนรวยแล้ว